ก่อนที่หลวงพ่อจะบวชได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระที่บ้านธรรมประสิทธิ์ในเขตวัดปากน้ำสมัยโน้นก่อนที่คุณยายจะนำมาสร้างวัดพระธรรมกายวันหนึ่งมีแม่ลูกอ่อนพาลูกมาร่วมพิธีด้วยคนใช้ดูแลอุ้มลูกเอาไว้แล้วแม่ก็ขึ้นไปประกอบพิธีบูชาข้าวพระตั้งแต่ 9:30 น.พิธีจะเสร็จ 11 โมงเพราะฉะนั้น เรื่องก็เลยเกิด ทำให้หลวงพ่อได้ประสบการณ์ตรงนี้ คุณยายอาจารย์ของเรา พอลืมตาจากประกอบพิธีเสร็จปั๊บถามเลยลูกใครร้องอยู่เนี่ย ลูกหนูค่ะรีบลงไปเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้ลูกร้องนานๆโตขึ้นจะเป็นเด็กเจ้าโทสะปรากฏว่าพอลงไปถึงลูกด้วยความรักลูกเนี่ยเอามือช้อนอุ้มขึ้นมาเด็กตัวเล็กๆแท้ๆยังแบเบาะอยู่เลย อุ้มขึ้นมาจะให้กินนมตัวเองพอก้มลงไปผมแม่ยาวหน่อยลูกจับผมได้กระชากเลยคุณยายพอทราบเรื่องนี้เขาเท่านั้นคุณยายบอกไม่ระวังอย่างนี้เนี่ย นอกจากลูก จะเจ้าโทสะตั้งแต่เล็กให้ลูกก่อเวรกับแม่ซะแล้วก็ถามคุณยายยายเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมันบาปด้วยเหรอยายก็ตอบชัดบาปสิคุณเพราะแกกระชากผมแม่นะแกจะให้แม่แกเจ็บแล้วจะให้แม่แกหัวเราะจ้ะ จริงด้วยแกจะให้แม่เจ็บนั่นนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเด็กนอนแบเบาะแกไม่รู้ภาษาอย่าคิดอย่างนั้นเด็กรู้แล้วเด็กก็พูดได้ตามภาษาเด็กแต่เราว่าเด็กพูดไม่ได้ไม่ใช่เด็กพูดได้ตามภาษาเด็กหิวก็แอะแอะไอ้ร้อนก็แอะแอะแต่แอะแอะตอนหิวแอะแอะตอนปวดอึปวดฉี่ไปฟังดูให้ดี มันเหมือนกันไหมฝากตรงนี้คุณยายก็เลยเอ่ยขึ้นมาอีกจำได้ไหมล่ะเมื่อหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านยังมีชีวิตอยู่ เวลาคุณแม่น่ะมันรับพระของขวัญแล้วขอเอาไปฝากกับลูกบอกว่าลูกยังแบเบาะลูกยังเล็กอยู่นะหลวงปู่ไม่ให้หลวงปู่บอกว่าถึงยังเล็กอยู่ก็ไปอุ้มมันมาหลวงปู่จะให้พระของขวัญกับมือเอง เพราะว่าเด็กรู้ ตั้งแต่นอนแบเบาะแล้วอย่าล้อเล่นไปเพราะฉะนั้นใครคิดว่าเด็กทารกไม่รู้เรื่องไม่จริงเพียงแต่รู้เรื่องมากหรือน้อยตามกำลังบุญของเด็กนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้ว